สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 7 ร่วมกับ บริษัทไทยประกันชีวิตจำกัด
มหาชน
และคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล เสนอรายการพบหมอศิริราช
สวัสดีครับ เวลาเราป่วยจากอาการไข้หวัด หากปล่อยไว้บางครั้งจะทำให้เกิดโรคหลอดลมอักเสบ และอาจตามมาด้วยโรคแทรกซ้อนอื่นๆได้ ดังนั้นเราควรมาทำความรู้จักเพื่อดูแลตนเองกันได้อย่างถูกต้อง ทำอย่างไรไปพบกับคุณหมอกันเลยครับ โรคหลอดลมอักเสบสาเหตุเกิดจากอะไร
โรคหลอดลมอักเสบเนี่ยเกิดจากการอักเสบของเยื่อบุหลอดลมนะฮะซึ่ง หลอดลมเนี่ยจะเป็นทางนำอากาศนะระหว่างทางเดินหายใจส่วนบนนะฮะลงไปสู่ปอดนะครับการอักเสบของเยื่อบุหลอดลมเนี่ยก็จะแบ่งได้เป็น2แบบนะคือการอักเสบแบบเฉียบพลันและการอักเสบแบบเรื้อรังนะครับการอักเสบของหลอดลมแบบเฉียบพลันเนี่ยมักจะเกิดจากการเป็นหวัดนะฮะแล้วก็ลามลงไปจนถึงหลอดลมนะฮะสาเหตุส่วนใหญ่เนี่ยก็มักจะเกิดจากเชื้อไวรัสส่วนการอักเสบแบบเรื้อรังเนี่ยก็มักจะเกิดจากคนไข้ที่เป็นภูมิแพ้หรือว่าสูบบุหรี่นะฮะเป็นระยะเวลานานหรือสัมผัสสิ่งที่เป็นมลพิษต่างๆนะ
อาการเป็นอย่างไร เมื่อใดควรพบแพทย์
อาการของหลอดลมอักเสบเนี่ยก็จะมีอาการไอนะฮะแล้วก็มีเสมหะแล้วก็บางทีเนี่ยก็จะมีเสียงวีดๆออกมานะครับถ้าผู้ป่วยเนี่ยมีอาการไอมากกว่า2สัปดาห์นะฮะก็ควรมาพบแพทย์นะฮะแพทย์เนี่ยก็จะทำการซักประวัติและก็ตรวจร่างกายดูฟังบริเวณหลอดลมว่ามีเสียงหลอดลมตีบหรือเปล่านะฮะถ้าการอักเสบของหลอดลมเฉียบพลันเนี่ยเกิดจากเชื้อไวรัสส่วนใหญ่ก็มักจะหายเองได้ภายใน 7-10 วันนะฮะถ้าอักเสบเรื้อรังเนี่ยเราต้องหาสาเหตุของหลอดลมอักเสบเรื้อรังนะฮะโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็มักจะเกิดจากการสูบบุหรี่นะฮะแล้วก็เกิดจากสัมผัสสารระคายเคืองต่างๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่สูบบุหรี่เนี่ยก็ควรจะต้องหยุดสูบบุหรี่นะฮะ
โรคหลอดลมอักเสบป้องกันได้อย่างไร
ป้องกันได้โดย การที่ทำให้ร่างกายเนี่ยมีภูมิคุ้มกันเพิ่มขึ้นนะฮะโดยการออกกำลังกายนะฮะแล้วก็หลีกเลี่ยงการที่ทำให้ภูมิคุ้มกันเราลดลงเช่นอารมณ์เครียดนะฮะการพักผ่อนน้อยนะฮะอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าหลีกเลี่ยงการ สัมผัสอากาศเย็นเกินจนเกินไปนะครับ
สำหรับผู้ป่วยที่เป็นโรคหลอดลมอักเสบควรปฏิบัติตัวอย่างไรเพื่อให้อาการดีขึ้นและไม่เสี่ยงต่อโรคแทรกซ้อนอื่นๆคุณหมอมีคำแนะนำช่วงรักสุขภาพครับ
เนื่องจากหลอดลมอักเสบเนี่ยมันมีเสลดมีเสมหะในหลอดลมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องดื่มน้ำเยอะๆนะฮะเพราะว่าน้ำเนี่ยเป็นตัวละลายเสมหะที่ดีที่สุดนอกจากนั้นเนี่ยก็ต้องออกกำลังกายนะครับหลีกเลี่ยงควันบุหรี่นะฮะคนที่สูบบุหรี่ก็ต้องหยุดสูบบุหรี่นะครับแล้วก็หลีกเลี่ยงสารระคายเคืองต่างๆนะฮะ
สนับสนุนโดย บริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน